ในหน้าจอนะครับผมมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเยอะเอามากๆเลยรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับเรามาเริ่มกันที่ระบบแอร์ตรงแถบด้านล่างก่อนดีกว่านะครับ ด้านล่างก็คือเป็นปรับอุณหภูมินะตัวนี้จะสามารถปรับได้แยกอิสระซ้ายขวานะครับผมแต่ตอนนี้เรากด sync กันอยู่เนาะ เราปลด sync โดยการ นี่ อ๋อมันจะไม่สามารถ touch screen ได้นะครับเราต้องหมุนตรงนี้เอาเพื่อปรับนะครับผม หมุนจากวงล้อทางด้านซ้ายและขวานะครับ ถัดมาปุ่ม off นะครับก็ปิดแอร์นั่นเองนะครับกดปิดปุ๊บแต่ถ้าเราอยากให้เปิดเรากดปุ่มบวกครับ นี่แอร์ก็จะกลับมาเปิดเหมือนเดิมแล้วเรากดบวกปุ๊บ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 ปรับได้ถึงเจ็ดระดับ เย็นมากๆขนาดกลางวันปรับยี่สิบห้าพัดลมสี่เนี่ยก็คือแบบโอ้โหฉ่ำจริงๆเลยนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นตัวที่หมุนเวียนภายในห้องโดยสารเนาะ เอ ซี นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอุณหภูมิอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้นมาด้านบนเป็นเบาะเป่าพัดลมนะครับคู่หน้าสามารถปรับความแรงได้สามระดับนะหรือจะปรับเป็นออโต้ก็ได้ นะครับแต่ผมชอบปรับ สามอืม ตรงนี้เป็นโหมดนะครับเวลาขึ้นรถมาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นพุ่งเข้าหาเราอย่างเดียวครับผมถ้าตอนกลางวันนะครับผมแนะนำให้เปิดอย่างนี้แต่ถ้ากลางคืนนะครับ กดเพื่อเป่าขาได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นการปรับของโหมดนะครับภูมิอากาศ ภูมิอากาศก็คือตัวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอ่า ระบบแอร์ภายในรถนั่นเองนะครับผู้ช่วยด้านสภาพอากาศนะครับผมตัวนี้ก็จะปรับทุกอย่างอัตโนมัตินะครับแต่ผมไม่ชอบให้มันปรับอัตโนมัติผมปิดไว้ ถัดมา S โฟร์ นะครับ S โฟร์ เนี่ยก็คือเขาจะอิงจากตำแหน่งผู้นั่งนะตอนตอนนั้นนะครับถ้าไม่มีผู้นั่งอยู่เขาจะ ปรับแอร์ให้เป็นโซนที่มีคนนั่งอยู่เนี่ยได้เต็มที่กับความเย็นนะครับผมคือพัดลมเนี่ยมันจะมากรองสำหรับคนที่มีนั่งสำหรับคนที่กำลังนั่งอยู่นะครับ Eco นะครับตรงนี้ก็พวกทั่วไปนะครับการประหยัดแอร์แล้วก็นี่ Nano อี เอ็กซ์ นะครับผมคือช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการกรองของระบบแอร์ให้มัน มีความ สดชื่นนะครับผมอืมอะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมาจุดจุดหกจุดนี้นะครับกดขึ้นมาปึ้ง นี่เย็นสุดก็คือเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็น ตัวแอร์นะครับปรับทุกอย่างเย็นเฉียบอ่าเงียบเงียบเนี่ยคือทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการทัชสกรีนหรือว่าการปิดเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหายไปเลยนะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ติดๆใช่ไหมฮะเนี่ยตอนนี้กด แล้วไม่มีเสียงแล้วนะครับเพราะเราปิดไป ใช้บ่อยก็คือ ตรงนี้มันคือตรงเนี้ยมันเรียกได้ว่ามันเป็นคีย์ลัดเลยก็ได้นะครับเรากดปึ้ง เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเข้าลึกให้อะไรเยอะแยะ หรือว่าเราไม่ต้องไปนั่งหาปุ่มนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ถัดมาเหมือนกันครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผม นี่เซ็นเซอร์ความปลอดภัยนะครับ เบรกมืออะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย อืมเขาเอามากองไว้อยู่ตรงนี้ให้เราใช้งานง่าย ไม่ต้องเข้าไปหาลึกนะครับ ถัดมาซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนก็คือเวลา สัญลักษณ์บลูทูธแล้วก็สัญลักษณ์ อ่า คิว ไอ หรือ ไอ คิว ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวชาร์จ wireless ครับ ถ้าเพื่อนๆชาร์จ wireless ได้นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ที่หน้าจอเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เห็นไหมครับ อืม ถัดมานะครับ เป็นรูป Apple CarPlay นะครับผมเรากดเข้าไปปึ้ง นี่จะเป็นหน้าจอเหมือนแบบ Apple ของเราเลย แล้วก็ตัวนี้รองรับอ่า Apple แบบ wireless ด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้เสียบสายนะ เขาจดจำกันอยู่นะครับ นี่เห็นไหมเลื่อนหน้าจอก็เป็นของ Apple เลย ถ้าเราอยากจะกลับไปเมนู Setting นั้นนะครับ ให้เรากดปุ่ม Lexus ตรงนี้ อืม ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถัดลงมาเป็นรูปเพลงนะครับ ตอนนี้ปิดเสียงอยู่นะครับ อ่า เราจะเปิด เอส เอฟ เอ็ม หรือว่าเราจะเปิด Apple CarPlay เนี่ย ให้เรากดแหล่งที่มาครับ แล้วเลือกได้เลยว่า เอฟ เอ็ม ยู เอส บี หรืออะไรก็ตาม ถัดลงมามี Miracast ด้วยครับผมก็คือเป็นการสะท้อนหน้าจออะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ Apple CarPlay เป็นหลัก นะครับผม ถัดลงมา ก็เป็นการเชื่อมต่อของเอ่อ Apple CarPlay นั่นเองนะครับ ไว้คุยโทรศัพท์อะไรพวกนี้เนาะ อ่า แต่แต่ว่าบางคนก็อาจจะงงนะว่าทำไมมันเป็นหน้าต่างนี้ อุ้ย กดดันกดโทร กดผิด <laughs> เรากดจากตรงนี้ได้เลยนะ กลับไปใหม่ โอเค <laughs> อ่า ลงมาจะเป็นรูปสัญลักษณ์รถนะครับ บรรทัดแรกก็ผู้ช่วยการขับขี่นะครับ ตรงนี้ก็คือระบบความปลอดภัยที่เป็นคีย์ลัดมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ข้อมูลการเดินทางก็คือตัวที่เป็นค่าเฉลี่ยในการขับขี่ที่เราขับรถมาเป็นยังไง มันจะมีประวัติบอกอยู่เนาะ นี่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับช้าๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประวัติการใช้พลังงานนะครับ เจ็ดจุดสอง ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ ในการสตาร์ทหนึ่งครั้งอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าทั้งทริปที่เราใช้มา ในหนึ่งวันตั้งแต่สตาร์ทรถจนดับเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ มากสุดที่ผม ที่ผมทำได้คือ หกจุดหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรนะครับ แต่ช่วงที่แบบผมทดสอบรถทดสอบสมรรถนะนะครับ โดดไปถึง แปดจุดเจ็ด เลยนะครับ จะอยู่ที่ราวๆ สิบ สิบ ถึง สิบเอ็ด โลลิตร อะไรประมาณนั้นนะครับ กลับมาการไหลของพลังงานก็คือเขาจะโชว์เป็นแอนิเมชันนะครับ ว่าตัวรถกำลังทำงานยังไงใช้มอเตอร์หรืออะไรอยู่นะครับ แรงดันลมยางนี่ก็ขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์จับอยู่เนาะ ถัดลงมา setting นะครับ ก็เห็นไหมผม login ไว้ Wongautocar เนาะ ตรงนี้เราก็เพิ่ม ผู้อื่นได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ขึ้นรถมาการ set up รถหรือว่าการตั้งค่าต่างๆจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็ สามารถตั้งรหัสผ่านได้ด้วยนะ อืม นี่กดมาที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เห็นไหม มี PIN ใส่นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกุญแจนะครับ บางคนก็มีกุญแจสองอันอะไรอย่างนี้แยกกันใช้แล้วแต่นะครับ เขาก็จะอิงกับกุญแจด้วย และเห็นไหมเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธอะไรพวกนี้พวก Apple CarPlay อะไรอย่างนี้นะครับ ไว้เขาก็จะจดจำของคนขับนั้นๆนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราขึ้นมาเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะตรวจจับครับว่า เราเป็นใครอะไรอย่างนั้นนะครับ อืม ถัดมาบลูทูธและอุปกรณ์อ่าก็คือตัวที่เราต่อ Apple CarPlay นั่นเอง เราจะเห็นในหน้าจอนะครับ อุปกรณ์ Apple CarPlay ปัจจุบัน นะครับ ก็คือใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ กลับมา ทั่วไปทั่วไปก็คือ รถแอนิเมชันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมปิดไว้ ตรงนี้ที่ปิดไว้เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบความหน่วงของหน้าต่างเขาครับ มันมันมีแอนิเมชันก็จริงการ touch screen การปัดเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวครับ แต่มันดูแบบหนืดๆหน่วงๆครับ ผมก็เลยปิดไว้ ผมเน้นเร็วมากกว่ากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เสียงเตือนหน้าจอหน้าจอคือถ้าเรากดคลิกปุ๊บมันจะ ติดอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนชอบเสียงอะไรก็เนาะความไวหน้าจอก็ตั้งได้นะครับ วันละเวลาอันนี้ผมก็ตั้งให้มัน auto อ่าไม่ตั้ง auto สิผมเลือกเขตเวลานะครับ อืม แล้วก็เขาก็จะอิงให้เราโดยอัตโนมัตินะ แป้นพิมพ์นี่ ทั่วไปนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ภาษาและหน่วยนี่ภาษาไทยแล้วก็ผมตั้งค่าอัตโนมัติเลย กลับมานะครับผมก็คือ Wi-Fi Wi-Fi ก็คือทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการ อ่า broadcast ที่อิงกับดาวเทียมอะไรพวกนั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ถัดลงมาแสดงนะครับ ก็ ตรงนี้ถ้า เป็นการปรับจอภาพนะครับ ปรับความสว่าง ปรับ contrast อะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าตัวกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เล่นแล้วก็ยังงงๆอยู่ นะครับ น่าจะเป็นกล้องมองกล้องถอยหลังเนาะ อืม ถัดลงมาแสดงไปแล้วนะครับ เสียงและสื่อนะครับ ก็ตรงนี้ เขาเรียกว่า ในรถรุ่นนี้นะครับเขาจะสามารถปรับความดังของเสียงตาม เครื่องยนต์ได้นะถ้ายิ่งเราขับเร็วหรือว่าขับช่วงจังหวะกดคันเร่งเยอะๆนะครับ เสียงมันจะดังใช่ไหมครับแต่ว่าตัว เพลงหรือว่าเสียง Entertainment เนี่ยเขาก็จะดังตามอะไรอย่างนี้นะครับโหเขาฉลาดถึงขนาดนี้เลย เสียงรอบทิศทางอะไรอย่างนี้ก็ทั่วไปนะครับสื่อแสดงหน้าปกก็ถ้าเรา ใช้อ่า Apple CarPlay เขาก็โชว์หน้าปกนั่นเองนะครับไม่มีอะไร ถัดลงมาค้นหาด้วยเสียงนะครับตรงนี้รองรับ Siri ด้วยนะครับถ้าเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้เนาะแต่เขาก็จะมี ปุ่มใหม่ตรงนี้นะให้เราสามารถที่จะ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ปรับแต่งรถยนต์นี่มิเตอร์นะครับก็คือเขาจะอิงที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับประเภทที่สองก็จะขึ้น เป็นตัวเลขนะครับความเร็ว ปรับอีกก็จะขึ้นรอบนะครับแต่ผมชอบ clean clean ชอบอันอย่างนี้ที่สุดแล้ว ถัดลงมามาตรวัดความเร็วนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลย นะครับผมแต่ผมอย่างที่ผมบอกผมชอบอย่างนี้ <laughs> นะครับถัดลงมาไฟนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะสามารถตั้งเปิดหรือปิดไฟภายนอกและภายในรถได้ให้มันปิด ช้าลงนะครับอย่างไฟหน้านะครับก็ปรับให้มันช้าลงสามสิบวิได้เมื่อเราล็อกรถแล้วเนี่ยไฟมันจะไม่ดับทันทีนะครับไฟในรถเหมือนกันก็สามารถปรับได้นะครับ ไฟส่องสว่างนี่อันนี้ ถูกพัฒนาขึ้นเนาะจะเป็นไฟทิมในตัวรถนะครับผมก็มันจะอิงจากที่ชาร์จไวเลสนะครับ แล้วก็ กลไกการเปิดประตูแล้วก็ทิม ข้างประตูนั่นเองนะครับแล้วก็ที่วางขานะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่มีหลากหลายสีเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แบ่งโซนได้อะไรก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนนะ ควบคุมประตูอันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าผมปิดไว้อยู่นะครับตรงนี้ผมจะชอบเวลาขึ้นรถมาแล้วพอปิดประตูเนี่ยประตูมันจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้เราเปิด โดยล็อกประตูจาก ใส่เกียร์นะครับผมเพื่อ ความปลอดภัยถ้าเด็กขึ้นรถแล้วแล้วดันไป ตั้งแบบนั้นอ่ะประตูมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับ นี่เขาก็อิงกับ รีโมทด้วยนะถ้ากดสองครั้งเพื่อปลดล็อกบางคนอาจจะไปนั่งทับรีโมทแล้วมันดันปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ อืม เห็นไหม setting ปรับได้หมดเลยนะครับ การขึ้นลงรถ อืม เห็นไหม เลื่อนเบาะเต็มก็คือเวลาเราเปิดดับเครื่องแล้วเปิดประตูปุ๊บ ตัวเบาะมันจะถอยหลังให้เราจนสุดเลยนะครับผม ให้เราขึ้นและลงง่ายรวมทั้งพวงมาลัย ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็แรงดันลมยางเนาะ ทั่วไปเวลาเปลี่ยนยางใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ กลับมา อ่า การปรับแต่งรถยนต์นะครับ ลมยางไปแล้วนะครับ ภูมิอากาศ ภูมิอากาศก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบแอร์ที่มันลึกเข้าไปอีกนะครับผม Utility Utility ก็ทั่วไปครับ เซ็นเซอร์หรืออะไรเกี่ยวกับตัวรถเล็กๆน้อยๆนะครับผม ปรับแต่งรถยนต์ไม่ใช่ ผู้ช่วยระบบการขับขี่นะครับผม ระบบช่วยการขับขี่ ตรงนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เราสามารถตั้งความเร็วให้ตัวรถเนี่ยมันจะ เอ่อเคลื่อนไปตามคันหน้าได้อย่างรวดเร็วหรืออะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับ ตั้งความเร็วกดสั้นๆนะครับ ก็คือกดที่พวงมาลัยเพื่อเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วนะครับ ถ้ากดระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถปรับได้หมดเลยนะ หรือว่าการกดแช่ก็ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่ข้อแนะนำนี่ที่เด็ดก็คือลดความเร็วขณะเข้าโค้งเนี่ยครับ ถ้าเข้าโค้งปุ๊บ เพราะว่าตัวนี้มันมี แอล ที เอ ใช่ไหมครับ เขาจะปรับ อ่า เวลาเข้าโค้งเนี่ย เขาจะลดความเร็วให้เรา มันตั้งได้หมดเลยนะ เออ เอาสิ นี่ แล้วก็แจ้งเตือนสั่นสะเทือนที่พวงมาลัยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ระบบป้องกันการชน อ่า ก็คือตัวที่เป็นพวกระบบแจ้งเตือนต่างๆ ระบบความปลอดภัยนะครับ มันตั้งค่าได้อีกเต็มไปหมดเลย แล้วก็เรามาที่ข้อมูลความปลอดภัยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นเกี่ยวกับระบบของ Lexus นั่นเองนะครับ การอัปเดต อ่า ทั่วไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า สำหรับการ setting ต่างๆของในหน้าจอนะ <laughs> ผมค่อนข้างเจาะไปในหลายๆอย่างเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับผมที่สงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ชมกันนะครับ อืม ต้องบอกว่าจอของเขาเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้น ได้มีลูกเล่นเยอะขึ้น แล้วก็จับทุกอย่างมาใส่ในหน้าจอเนี่ยทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจภาษาในการที่จะใช้งานเขาหรือว่าฟังก์ชันหรือว่าหัวข้อต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ